Let the games begin. Match one of thirty-one. Cristiano Ronaldo.
He hasn't told you where he's going.
In my future, I speak after Euro.
ปัญหาเรื่องการสร้างเกราะป้องกันไม่ให้เยาวชนไทยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันฟุตบอลดูจะเป็นเรื่องยาก สังเกตจากบรรดาสื่อสาธารณะด้านกีฬา ทั้งทางทีวี หนังสือพิมพ์ หรือแม้แต่อินเทอร์เน็ต มีการส่งเสริมโดยอ้อมด้วยการนำเสนอทัศนะของผู้เขียน ผู้ดำเนินรายการ ในรูปแบบที่เรียกว่าราคาต่อรองของคู่การแข่งขัน นายแพทย์วิวัฒน์ ยถาภูธานนท์ ที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตกล่าวว่า สื่อประเภทกีฬาถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการพนันฟุตบอล เพราะนอกจากจะรายงานข่าวสารแวดวงกีฬาแล้ว ในช่วงก่อนเกมการแข่งขันมักเรียกจุดขายด้วยการแสดงทัศนะไปในลักษณะบอกราคาต่อรองด้วย และสื่อต่างๆเหล่านี้หาซื้อได้ง่ายมาก ซึ่งขัดแย้งกับการรณรงค์และปราบปรามการเล่นพนันฟุตบอล
สื่อควรจะไตร่ตรองดูว่า มันชักจูงหรือ ชี้นำให้เยาวชนของเราเล่นการพนันหรือไม่ ในบางคน อาจจะดูแล้วอัตราต่อรองก็ไม่ได้มีความหมายอะไร แต่ในบางคนที่มีแนวโน้มที่ ที่จะติดการพนันได้ ก็จะเป็นตัวกระตุ้นที่สำคัญตัวหนึ่ง ที่จะทำให้เยาวชนเรา โดดเข้าไปในวงวนของการพนัน
ด้านนายสุภโชคนวมนิ่ม ผู้สื่อข่าวกีฬาหนังสือพิมพ์เดลินิวส์บอกว่าปัจจุบันที่สื่อกีฬามีการนำเสนอราคาต่อรองของการแข่งขันฟุตบอล แทรกเข้าไปในการแสดงทัศนะก่อนเกมการแข่งขัน ก็เพื่อเรียกจุดขายจากนักพนันฟุตบอล ซึ่งมีส่วนชี้นำในการพนัน แต่ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของผู้ซื้อด้วย เนื่องจากสื่อนี้เป็นแบบสาธารณะที่เปิดโอกาสแก่ผู้รับสารทุกคน
เอ่อ หนังสือพิมพ์มันก็เป็นสื่อสาธารณะนะครับ เอ่อถามว่าสื่อมีส่วนชี้นำไหม ก็ต้องยอมรับว่ามี สำหรับสื่อที่เป็นเอ่อเฉพาะทางนะครับแต่ถามว่า ในสังคมเนี่ย คือการพนันเนี่ยมันจะเล่นไม่เล่นมันอยู่ที่คนมันอยู่ที่ตัวเรานะครับอย่างถ้าเด็กเนี่ย ถ้าได้รับการดูแลถ้าได้รับการอบรมสั่งสอนถ้าเขาได้รู้ถึงพิษภัยของการพนันแล้ว มันก็เขาเขาก็ต้องแบบรู้ตัวเองว่าเขาก็ก็ไม่น่าเล่นนะครับ มันมันมันอยู่ที่จิตสำนึกมากกว่านะครับ ก็สื่อก็ทำหน้าที่ทุกฝ่ายในสังคมก็ทำหน้าที่ของเขาไป นะครับ
จริงๆแล้วการพนันฟุตบอลมีมาอย่างต่อเนื่องแม้จะไม่มีการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง ก็ตาม ซึ่งนักพนันมีอยู่ในทุกช่วงอายุ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือเยาวชนที่ยังหารายได้เองไม่ได้ ซึ่งเป็นวัยที่กำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และมีความต้องการในการแสดงออกสูง จึงมักตกเป็นเหยื่อของการพนัน กลายเป็นหนี้สินติดค้างจนแก้ไขไม่ได้ ขยายผลในวงกว้างเป็นปัญหาของสังคมอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่า ณัฐพลก้อนทรัพย์ถ่ายภาพ cphakawat โฉมศรี เดลินิวส์ทีวี รายงาน